ผมเป็นวิดีโอนะ
ใช่ก็รู้แล้วนะเขาต้องทำ
ครับ
ควรตำแหน่งเป็นครูใช่ป่ะ ครูตำแหน่งใช่ไหม
ก็จะ เรียน ก็
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยา
สุช
ยมังคะเลอ
ปรา
ยิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเส เก
สัม
พพุทธานัง
อาคาป
โตปโม
ท
ติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน
สม
โหโตจะสุเยธังรัมมจาริสุปทาคินัง
ย
กัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิติ
เต
ปทาคินาปทาคินานิกัตตวัน พันตาเทปทาคิเน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุยหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
อิติ
โย วิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสสตุมา
เต
ภวัตวันตรายโย สุขีติ
อา
ยุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
พะโร
โค วินัสสตุม เตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัช
ชัน
ตุสัพพโลโค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวัน
ตนาสี
เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ
ธรร
มาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังสุ อัตถลาโทสุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโต โหหิสหสัพ
เพ
หิยาติปิโส อัตถลาโทสุขิโตวิรุณ
โห พุทธ
ศาสเนอโรโคสุขิโต โหหิสหสัพเพหิยาติปิโส อัตถลาโทสุขิโต วิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโต โห หิสหสัพเพ หิยาติปิ
อติเรกวัสสะสะตังชีวตุอติเรกวัสสะสะตังชีวตุ อติเรกวัสสะสะตังชีวตุ ทีขายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีขายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจจัง ปรเมนทมหาราชวรสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพ
พพุทธานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัม
มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุ
สัพ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
โอ้ เห็นน้องนุ่งทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ เจ้าฟ้าเจ้าคุณทั้งหลาย ผมก็ไม่คาดไม่คิดว่าจะได้เป็นเจ้าคุณ มาพาดมาเคยก็รู้สึกว่า วันนี้มาถึง แล้วก็ ขอขอบอกขอบใจ น้องนุ่งทั้งหลาย ทุกองค์เนะทุกท่านนะ ขอให้พวกเราทุกท่าน มั่นคงในศีลธรรมและก็ให้พวกเราพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพานทุกๆคนทุกท่านเนอะลูกหลานเนอะน้องนุ่งทั้งหลายเนอะ ไม่รู้ว่าจะให้ศีลให้พรให้พ้นทุกข์นั่นมันไม่ให้มีมาเวียนว่ายตายเกิดนั่นนะดีที่สุด อ๋อ
ผมไม่รู้ต้องถาม ครับผมเดี๋ยวขอต้องนี้นะครับครับ1 2 3ครับครับ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ eBook รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนและติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อยโดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโกได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา